ใช่ค่ะ ก็ครบรอบ หก ปีของ Lazada ค่ะ ก็มีงานเอ่อ Sixth Birthday Festival นะคะ ซึ่งเป็นงานเซลล์ค่ะเอ่อเข้าไปดูได้ที่แอปพลิเคชันหรือว่าในเว็บไซต์ก็ได้นะคะ วันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด นี้ค่ะเซลล์ถึง
อืม
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ
ค่ะ ความพิเศษมีอะไรบ้างคะสำหรับช่วงนี้ อ่ายี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด
โอ้โห สินค้ามากมายเลยค่ะ ไม่ว่าจะอยากได้เออของอะไรนะคะ คือเรียกว่ามีครบทุกประเภทเลยค่ะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือจะมี
อืม
flash sale สินค้ากว่า หกร้อย รายการนะคะ แล้วก็มี voucher กว่า สองพัน voucher ค่ะซึ่งเซลล์แล้วก็มีเซลล์ลงไปอีกค่ะ
อืม อืม สะดวกสบายเนอะ ฝากเชิญชวนหน่อยค่ะ
ค่ะ ก็สะดวกมาก ๆ เลยนะคะสำหรับแอป Lazada ค่ะ ก็จะเอ่อจัดส่งฟรีด้วยค่ะ แล้วก็กดง่าย ๆ เลยนะคะ ยังไงก็ฝากด้วยค่ะ
เอาวัน เกิด Happy Birthday Lazada ไปแล้ว
Happy Birthday Lazada ไปแล้ว Happy Birthday พี่เวียค่ะ
Happy Birthday พี่เวีย
<laughs> โย
ยังไงคะ
ง <laughs> ค่ะ เออ ก็คือความจริงแล้วเบลไม่รู้จะให้อะไรด้วยค่ะ แล้วพอแบบว่าเห็นรูปเก่าๆอะไรอย่างเงี้ยที่เคยถ่ายก็เลยเออเอามารวมกันทำเป็นคลิป แล้วก็ให้เป็นเห็นพี่เขาชอบเรื่องของถ่ายรูปอะไรต่างๆด้วยค่ะ อันนี้คือเป็นรูปฝีมือเบลเราก็เลยเออรวมมาแล้วก็ทำให้
เออ อืม อืม
เห็นมีประโยคเด็ดเนาะเป็นภาษาอังกฤษ
อืม
ความจริงคือก็คือแปล
ด้วย ถ้าเราแปลมาก็เออ
ไม่ไม่นะ คือแปลตรงตัวเลยก็คือเหมือนเออคนที่เคยร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
คนรู้ใจอย่างเงี้ยเนาะถ้าคนอื่นเขาแปลธรรมดาก็คนรู้ใจ
<laughs> ก็คือความจริงแล้วแล้วแต่คนจะแปลแหละแต่สำหรับตัวเบลก็คือเหมือนเป็นเออพี่เขาก็อยู่ทั้งในวันที่ทุกข์ในวันที่สุขอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม กลายเป็นแฟนได้หรือยังคะตอนนี้
โอ้อันนี้คือเคยบอกหลายรอบแล้วค่ะว่าเออนับที่ความรู้สึกดีกว่าอืม
เออ ความ อืม
ก็มีส่งข้อความไปนิดหน่อยค่ะ
อืม มีของขวัญอะไรให้พี่เวีย
ใช่
เออแล้วมีของขวัญพิเศษอะไรให้ไหมคะ
ไหมคะ
อันนี้นับเป็นของขวัญได้หรือเปล่านะ <laughs> ก็ไม่ได้ยังไม่มีอะไรเป็นพิเศษเลยค่ะ
มีเล็งๆไว้ไหมอะคะว่าอยากจะให้อะไรพี่เวีย
เออ
ไม่มีเลยพี่เขาก็คือไม่ได้อยากได้อะไรเลยค่ะเบลก็เออเอออันนี้ได้ไหมอ่ะเป็นของขวัญ
เออ อะอย่างพี่เวียเองเขาก็ลงรูปเราด้วย
เบล ที่เบลเออ
บอกว่าเออ มีคนส่งมาให้ อะไรอย่างงี้อืม
<laughs> ค่ะ
เขินไหมคะตอนเขาลง
อันนั้นคือตั้งใจอีกทีหรือยังไงคะเบลแบบมีความย้ำหรือยังไงบ้าง
ไม่หรอกค่ะก็คือวันนั้นคือเบลทำงานแล้วเบลก็เล่นเออในแอปอยู่แล้วมันก็มีคำว่า Happy Birthday พอดีเบลก็เลยถ่ายแล้วก็ก็ส่งไปแหละ
อ๋ออันนั้นคือเราถ่ายเองส่งให้เอง
ค่ะ ใช่
คิดไหมว่า
<laughs> ใช่ค่ะ
คิดไหมว่าพี่เวียจะมาลงอินสตาแกรมอะไรเงี้ย คิดว่าเขาจะมาโพสต์ไหม
เออก็ไม่ได้คิดค่ะแต่ว่าคือเราก็เล็งองศาที่เราจะสวยเผื่อเอาไว้อยู่แล้วค่ะ
เออความสุขของลุงเนาะ
ค่ะ
ก็คืออันนี้เนาะ ความสุขของลุงคือเราไหม
อุ้ยโอ้ยอันนี้ไม่รู้เลยต้องถามพี่เขาละค่ะ
เออ
อ่ะถ้าถามเราล่ะ
ไม่มีค่ะแล้วก็ใช่ยังไม่ได้เจอด้วยค่ะ
เออ
เหมือนเขาลงภาพคุณแม่แล้วก็ลง
plan ก็คือตอนนี้ยังไม่มีนะคะเพราะว่าเดี๋ยวพี่เขาจะไปต่างประเทศแล้วด้วยค่ะแล้วเบลก็คือมีงานทุกวันเลยค่ะ
อืม
ไปต่างประเทศอเมริกาไปวันเกิ เบลได้ไปกับเขาไหม
โอ้โหไม่ค่ะทำงานอยู่ที่นี่แหละค่ะ
อ่ะกลับมาความสุขของลุงหน่อยเนอะเอออยากได้ความสุข
เออเรา เรารู้สึกว่าเราเป็นความสุขของเขาไหมคะ?
ลุงไหมคะ
โอ้ยอันนี้เราตอบไม่ได้นะคะ
เวลาเขาอยู่กับเรา แต่เขาก็จะมีความสุขเนาะ
เอาเอาใหม่ดีกว่า
เออเวลาเขาอยู่
เราอยู่กับเขามีความสุขไหม
โอ้ยยังไงเนี่ย
เออ เออ
ก็มีความสุขนะคะ
เออ
เออ
<laughs>
ดูเราก็เป็นคนคนสำคัญเพราะว่าเขาลงรูปแม่แล้วก็เป็นลงรูปเราในวันเกิดอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ก็คือเป็นวันเกิดของคุณแม่พี่เวียด้วยค่ะ
อืม ๆมีโอกาสจะเดี๋ยวจะไปเจอคุณแม่ไหมคะ?
อย่างน้องเบลเองได้มี
ถ้าตอนนี้ยังไม่มีค่ะ
อืม
เคยได้มีโอกาสเจอกับคุณแม่พี่เวียร์บ้างไหมเอ่ยน้องเบล
เคยเจอนานแล้วค่ะ
อืม
อืมว่ายังไงบ้างแบบมีเกรงหรืออะไรอย่างงี้ไหมคะหรือว่า
เออไม่ไม่ได้เป็น feel นั้นค่ะ ก็คือเหมือนพูดคุยปกติเลยค่ะ
อืม อย่าง
คุณแม่เขาบ่นอยากอยากเจอหนูอีกไหมอะคะ
ยังไม่ได้พูดถึงนะคะ ยังไม่ได้ยินค่ะ
อา
หลังจากนี้ไอจีจะมีอะไรหวานๆไหมพวกพี่ดูอีกไหมคะ
โอ้อันนี้ อันนี้ไม่ได้เรียกว่าหวานนะคือมันก็เป็นตามเทศกาลนะคะ
อืม
แล้วคือส่วนหนึ่งอ่ะ เป็นเพราะว่าไม่ได้เจอกันด้วยค่ะ ก็เลย
น้อยใจนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
เออ ไม่ค่ะ ก็คือ เอ่อทำคลิปให้เป็นของขวัญวันเกิด <laughs> ไม่ลงทุนเลยอะ
เออ
ค่ะ
อา อย่างคลิปนั้นคนก็บอก สิบห้า วิ เป็น สิบห้า วิที่ฆ่าคนโสดตายเรียบเลย
โอ้ยไม่หรอกค่ะ ก็คือเป็น moment มากกว่าที่เออหลายคนอาจจะไม่เคยเห็นแต่ว่าคือที่เราเลือกมาก็เออเป็นเป็นฝีมือที่เราถ่าย
เออ อืม
แล้วก็เออรูปคู่ก็คือเป็นเหมือนเพื่อนถ่าย
อย่างยอด
ซึ่งพี่เขาก็ยังไม่เคยเห็น คือพี่เขาไม่เคยเห็นรูปเหล่านี้เลย
อืม
ค่ะ
ยอดไลก์ก็เป็นล้านเลยเนาะ สำหรับ
หรอคะ
ใช่ ยอดไลก์
อ๋อ
ยอดคนดู อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
อืม อืม ดีใจ ไหม <chuckles> ดีใจไหมคะ?
ก็ไปถามพี่เขามั่งดีใจหรือเปล่าค่ะ
เหมือนคือเราตั้งใจ snap ไว้เซอร์ไพรส์
ไม่ได้ตั้งใจค่ะ ก็คือถ่ายเล่นนั่นแหละ ไม่มีอะไรเลย
แต่ก็มีส่วนตัวด้วยที่เขามาแฉเขามาโพสต์โชว์
อืม
เอออันตอบไปแล้ว นี่ <laughs>
เบลคะแล้วอย่างเขาเขาชวนไหมคะตอนที่เขาไปต่างประเทศหรือว่าเบลติดงาน
ก็ถามไปแล้ว ปัญหาเรื่องสายแล้ว
อ๋อโอเค
ก็คือเออถามว่าชวนไหมก็คือมีชวนแต่ว่าไม่ได้ชวนสำหรับทริปนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่คือช่วงนี้ก็ไม่ว่างจริงๆ
อืม
ก็ถ่ายละครสองเรื่องทำงานทุกวันนะคะ
เดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะ
อืมน้องเบลอีกเรื่องหนึ่งที่ Facebook โดนแอบอ้างเนอะอันนี้เออมันส่งผลกระทบอะไรยังไงกับเราบ้างคะ
อืม อ๋อ โอ้อันนี้ขอยืนยันเลยค่ะว่าคือถ้าสำหรับตอนนี้นะคะ Facebook ส่วนตัวไม่มี มีแต่ Facebook ของแฟนคลับนะคะ
อืม
แล้วก็คือถ้าจะมีได้ได้ข่าวมาว่าคือเรียรายเงินอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ คืออยากให้ทุกคนถ้าใครมีงานบุญอ่ะ คือส่วนมากศิลปินเขาจะออกมาประกาศเองอยู่แล้ว คืออยากให้เราฟังจากปากศิลปินเองมากกว่า
อืม
เพราะว่าไม่อย่างนั้นกลัวจะโดนโดนเออเขาเรียกอะไรแบบฉ้อโกงแอบอ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ซึ่งความจริงก็คืออยากขอความร่วมมือว่า โอ้อย่าอย่าทำอย่าหรือว่าเอาอย่าเอาชื่อไปแอบอ้างในในทางที่ไม่ดีเลย เพราะว่าคือมันก็ทำให้คนอื่นเดือดร้อนนะคะแต่คือถ้าจะมีงานบุญจริงๆ
อืม
เดี๋ยวจะออกมาประกาศเอง หรือว่าประกาศผ่านทางช่องทางของตัวเอง ซึ่งก็ง่ายๆก็คือ Instagram นั่นเองค่ะ
จริงๆมีแฟนจะมองเรื่องของการดำเนินคดีไหมคะ
จริง ๆแฟน
อันนี้เบลไม่รู้เลยค่ะ แต่ว่าคืออันนี้คือได้ยินมาอีกทีหนึ่ง
เออ จริงๆจะจะไปแจ้งความหรืออะไรไว้ก่อนไหมคะเราจะได้ไม่แบบเจ็บตัวเวลาถ้ามีคนมาเชื่อ
สำหรับสำหรับตอนเนี้ยเบลยังไม่ได้รู้พวกรายละเอียดอะไรต่างๆมากแต่ว่าเออเบื้องต้นเป็นขอความร่วมมือละกัน
อืมอย่างจริงๆดาราช่องสามโดนค่อนข้างเยอะมิวมิวก็เคยโดนอะไรเงี้ยมีมี
มีการพูดคุย
อืม
คุยคุยกันในช่องไหม
กันไหมคะ ถามไถ่
โอจะมีคุยกับเออกับเพื่อนๆแบบน้องพรีมหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะมากกว่าค่ะ
น้องเบลตอนนี้มีผู้เสียหายบ้างหรือเปล่าที่เราแบบดูดูมา
เบลไม่รู้ในเรื่องของพวกรายละเอียดเลยอะค่ะแต่ว่าคือถ้าเป็นปกติก็คือจะออกมาประกาศอย่างเงี้ยแหละจะไม่มีการส่งข้อความไปคุยส่วนตัวหรอกค่ะ
อืมมีแฟนคลับเขาหลงเชื่อหรืออะไรหรือว่าก็ยัง
ไม่ทราบเลยค่ะทราบมาแต่ว่าคือมีมี Facebook ที่แอบอ้าง
อ่ะอีกเรื่องหนึ่ง
อ่ะเบลพี่ถามอีกเรื่องหนึ่งดราม่าอเจ้านิดนึงที่คนมาแบบว่าเออฉายตอนพิเศษแต่ดูมีแทรกโฆษณานู่นนี่นั่นหรืออะไรก็ตามพี่ใหม่ก็ออกมาพูดแล้วไม่ใช่ละครดังค่ะแบบ
อืม อืม
ละคร
เออเบลว่า อาจจะเป็นเพราะว่าคือหลายๆฉากคนได้เห็นไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะมีความ เออก็คือคนคนเห็นแล้วอาจจะไม่ได้ตื่นเต้นแล้วอะไรอย่างงี้หรือเปล่าแต่ว่าคือเออตอนพิเศษที่ตัดต่อออกมาเนี่ยก็คือเหมือนตั้งใจให้เป็นของขวัญวันสงกรานต์นั่นแหละก็คือแบบตัดขึ้นมาเพื่อให้เออกระชับแล้วก็
อืม
เหมือนก็ได้ดูได้ดูคล้ายๆว่าสรุปของทั้งเรื่องภายในสามวันอะไรอย่างนี้ค่ะซึ่งทางคนที่ทำก็คือเหมือนก็ตั้งใจทำให้ให้เป็นของขวัญแหละแต่ว่าก็คือน้อมรับทุกคำติชมละค่ะ
อืมอืม อืม อืมจริงๆเราได้คุยกับพี่ใหม่ว่าไหมคะพี่ใหม่ก็ออกมาโพสต์ค่อนข้างที่จะแบบชี้แจงว่าแบบเออแบบเสียใจเหมือนกันที่ทำให้คนอื่นผิดหวังอะไร
อืมเบลไม่ได้คุยในรายละเอียดค่ะแต่ว่ามีส่งข้อความไปให้กำลังใจค่ะเพราะว่าก็คือรู้แหละว่าทุกคนคือทำงานอย่างตั้งใจที่สุดแหละแล้วก็ไม่มีเจตนาที่จะ
อืม
เออแบบว่าทำให้ใครไม่พอใจค่ะ
อืมอาจจะจบแล้วจะจบจริงๆแล้วเราเราใจหายไหมเออ
<laughs> เออถามว่าใจหายไหมเป็นคิดถึงมากกว่าคือคิดถึงคิดถึง moment คิดถึงทุกวันพุธพฤหัสที่เออก็จะมีคนมาพูดถึงมาอัปเดตเรื่องของเอ้ยตอนนี้ไปถึงไหนถึงไหนแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็เออมันก็ มันก็ต้องต้องจบอะเนาะค่ะก็เป็นการให้กำลังใจในละครเรื่องถัดไปละกันยังไงก็อยากให้ทุกคนเออดูแล้วก็สนับสนุนละครช่องสามทุกๆเรื่องละกันค่ะ
ล่าสุดเหมือนมีทำจะเอาไปทำเป็นหนังน้องเบล
อ่ะ อ่ะ
อืม
แบบรู้เรื่องนี้มาบ้างหรือเปล่า
ได้รู้แค่ว่าเดี๋ยวจะไปทำเป็นหนังค่ะแต่ว่ายังไม่รู้เรื่องอะไรเลยค่ะ
อืม เราจะเล่นเป็นแม่การะเกดเหมือนเดิมไหมคะ
ถ้าได้เล่นก็ยินดีค่ะ
เออ
เออ
ค่ะยังไม่ได้คุยยังไม่ได้ทราบรายละเอียด
คือยังไม่ได้มีการติดต่อมา
ใช่ค่ะ
เรื่องฝากสามวันนี้ฮะมีเบื้องหลังสามสิบ
ใช่ค่ะสามสิบนาทีสุดท้ายก็จะมีเอ่อในส่วนของเบื้องหลังการทำงานต่างๆนะคะมีเรื่อง ซี จี แล้วก็มีเอ่อบทสัมภาษณ์เล็กๆน้อยๆจากนักแสดงแล้วก็ทีมงานยังไงก็อยากฝากให้ดูกันด้วยนะคะอันนี้คือยังไม่ได้เห็นแน่นอนค่ะฝากด้วยค่ะ
อืม
เบลถามอีกเรื่องนึงค่ะนอกจากเรื่อง Facebook ปลอมเหมือนในโลกออนไลน์ก็มีคนเหมือนมีเพจดังอะค่ะเขาเอาเหมือนมีเพิร์ฟ ของเรามาบอกว่าเหมือนกำลังจะแฉว่าโฆษณาเกินจริงเบลพอได้เห็นไหม
อันนี้ยังไม่ได้เห็นค่ะ แต่ว่าคือถ้าเป็นเออในส่วนของ Official ของ B-Curve เองเนี่ยก็คือยืนยันว่าปลอดภัยทุกอย่างมีอย.แล้วก็เออเป็นเครื่องดื่มควบคุมน้ำหนักอะไรอย่างนี้ค่ะ
เออ
ก็คือส่วนผสมอะไรต่างๆ ก็คือจะมีบอกไว้อย่างค่อนข้างละเอียดเลยค่ะ
เหมือนเขาอยากจะพูดตรงๆคือเหมือนเขาอยากจะแฉเรากังวลหรืออะไรกับสินค้าของเราบ้างไหม
อืม
ไม่เลยค่ะ เพราะว่าคือทุกอย่างผ่านการตรวจสอบมาอย่างดีมากๆเลย แล้วก็คือเป็นตัวเบลเอง ตัวมะปรางเองที่กล้าเอาชื่อเสียงออกมา <laughs> การันตีค่ะ ฉะนั้นก็คือมั่นใจในคุณภาพได้เลยค่ะ แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
อืม
ตอนนี้สินค้าก็ไม่ได้มีใครร้องเรียนหรือไม่ได้มีอะไรมากระทบจิตใจเราเนาะ
ไม่ค่ะ มั่นใจในในตัวผลิตภัณฑ์ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
<laughs> ขอบคุณค่ะ